ตั้งนานมาแอบอยู่นี่เอง เป็นไงบ้างครับน้องเมื่อกี้ขึ้นรับอาชีพเท่าไหร่ครับ
น่าจะหกเจ็ดหมื่นได้
หกเจ็ดหมื่น เกมวันนี้เป็นไงต้องบอกว่าสู้กันสนุกจริง
ขึ้นมาเป็นรองเยอะครับผม
อืมกดดันไหมขึ้นมาเป็นรองแบบนี้
เออไม่กดดันครับต่อยตามเกมครับผม
ยกไหนแล้วที่เรามองว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือเราเริ่มมั่นใจครับ
ยกสองเราขึ้นมาเป็นต่อครับผม
อืม พอยกสองเรากลับมาได้เปรียบก็เริ่มมั่นใจแล้ว แล้วจังหวะที่เขา มาฮึดตอนช่วงยกห้าตอนที่เขาออกไปเต้นเนี่ยเรามีความเห็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมมีความรู้สึกว่าผมได้น่าน่าเป็นเป็นการเป็นฝ่ายชูมือครับผมเพราะว่าผมได้เยอะอยู่ครับ
อืมเราก็มองว่าต้นต้น
ต้นเกมผมต้นต้นต้นยกห้าผมได้เยอะอยู่ครับผม
สองสามสี่ อืมอาวุธไหนที่เรามองว่าเราได้เยอะวันนี้ หมัดศอก
ได้ หมัดกับศอกครับผมได้เยอะครับผม
แล้วก็ช่วงปลายยกสี่ช่วงจังหวะ หน้ามุมน้ำเงินเราก็พยายามได้เข่านั้นชุดชุด
ได้ของครับ
ชุดนั้นเลยมั่นใจเลย
มั่นใจครับผม
เขาก็มองเองเขาก็น่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือเหมือนกัน
ครับผม
มีโอกาสเจอกันอีกครั้งไหมครับน้องเป็น
ถ้าได้แต่โปรโมเตอร์ครับผม
น้ำหนักพิกัดไหนครับที่ที่ว่าเหมาะสม
น้ำหนักนี้ก็ได้ครับผมเฮ้ยสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าไม่เกินนี้ ถ้าเกิดคู่ชกข้องใจก็มาได้เลย
ได้
น้ำหนักนี้เลยอาชีพเบ็ดเสร็จทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เสร็จวันนี้ก็น่าจะ หกเจ็ดหมื่นขึ้นครับ
หกเจ็ดหมื่นครึ่งแสนกว่า นอนหลับสบายเลย
ครับผม
ฝากถึงใครบ้างครับน้องวันนี้
วันนี้ก็ วันนี้ก็ขอบคุณพ่อบนแล้วก็ขอบคุณ เฮียตีที่เก้าเก้าผมที่ช่วยดูแลผมเป็นอย่างดีครับผม
ครับวันนี้ก็ยินดีกับชัยชนะด้วยครับผมครับ
ก็
เขาก็ยังเขารอเฮเหรอเขารู้ว่ามวยเขา เขาทำมานี่เดียวราคาจะรอข้ามเหรอ
เข้ามาเราเป็นแฟนข้าม แต่ว่าเรา
เป็นไงบ้างน้องเสียดายนะยกสี่ไปถอยเยอะไหม
ยกสี่ ไปยก
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่เดินนะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่เราเรานั่นเอง เราเองไปสลับขาแล้วก็
เขาถีบ
เขากลัวเขาถีบไว้ เห็นบอก
ไม่จิ้มก่อนจิ้มแล้วไม่ได้
มันใจออกไปได้ออกไปได้เฉยนั้นดีกว่า
หวงยัดทีละทีเขาเลย
มาเสียตรงที่ว่า
ใช่ออกเขาออกออกไปเลยดีกว่าออกออกไปเลยเราไปสลับงั้นมัน
มันเขาถีบไว้
เอามาใจเราออกไปเลยไม่รู้ออกซ้ายขวาเราออกไปก่อนดีกว่าปั๊บออกเลย
อะไร
ดีมากแต่ต่อยดีแต่ต่อยดีไม่เป็นไรอย่าไปเสียใจมัน ต่อยดีต่อยดี
เกมห้ายกครบห้ายกเป็นไงบ้างอะน้องเพชรชวลิต
อืมนั่นนะ
ไม่มีอะไรพูดเลยครับ
เรามองว่าอาวุธไหนเราน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือเนี่ย
เตะขวาเตะขวา
อืม
จัดแข้งเรานะจัดแข้ง
แทงขวาขวางแทงแต่ว่าผมมาเสียตรงที่ว่าเขาขี้ขี้ปุ๊บแล้วก็เขาซอยตีซอยตีซอยตี
ใช่นะเราจัดแข้งมากเลยนะ
ช่วงจังหวะอยู่ที่มุม
ช่วงปลายปลายยกอะครับแล้วก็ต้นยกห้าอีกทีหนึ่ง น่าจะเป็นเพราะว่าดอกนั้นนะครับเขาอาจเตะช้าปุ๊บทีนี้เขาก็ตีแปะตีแปะเสียเพราะว่า
อืม บรรยากาศเสียงเชียร์
เป็นไง
ครับ
อาการมวย
แล้วก็
นิดเดียว
แข็งใจนิดเดียวก็ชนะเขาอาชีพแสนตัวเมื่อกี้นะเออ
นี่ ขานไปที่ยก
เสียดาย
มวย
อาชีพเท่าไหร่วันนี้
แสนหนึ่งครับ
เอออาการมวยครับผมถ้าสมมติว่าแข็งแข็งหน่อย
มันเตะตอนที่มัน
กระตือรือร้นหน่อยสักนิดก็ชนะแล้วมวยครับ
เนาะยกสี่เนาะยกสี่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 ผมว่ายกสี่แน่
มีโอกาสอยากแก้มือไหม
อยากแก้มือครับ
น้ำหนักพิกัดไหนครับที่เคยชก
ขอร้อยสิบแปดครับขอร้อยสิบแปดเหมือนเดิมครับ
วันนี้ก็ชกร้อยสิบแปดไหม
ร้อยสิบแปดครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฉีกคู่เลย
สู้ได้สู้ได้สู้ได้ สู้ได้
ครับ
ไม่ต้องฉีกคู่เลยขึ้นป้ายรอได้เลย
ครับ
วันนี้ทำให้สำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างครับน้อง
ครับก็ขอโทษ คนที่เชียร์และทุกกำลังใจด้วยครับวันนี้ผมทำไม่สำเร็จครับ ผมจะขอการปรับปรุงตัวใหม่ครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับน้อง
ครับ